โอ้
ขึ้นหัวใจแล้ว
<laughs> ไปแล้วถูกใจลูกถูกใจเจ้าของวะ ไปดูแล้ว <laughs> ว้ายืนตรงกลางหัวใจเลยมาเนี่ยโอ้ ยืนตรงกลางหัวใจเลย <laughs> หัวใจผมมี
เอาดักรบก่อน
อ่ะ
ว่าถ่ายเจ้าของดักรบก่อน
<laughs>
โอ้วัดวัดวัด
โอ้
เทศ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 
ความสุขของแกครับโน่นโน่น โน่นนี่วางแผนวางแบบแล้วจะทำอะไรบาทเนี่ยโอ้ นี่ครับโคกหนองนาโมเดลสมัยใหม่ นี่แบบแบบเอาหน้างาน เขียนให้อยู่หน้างานเลย <laughs> เจ้าของก็ไม่ได้เขียนเองให้ไม่โคทำให้ <laughs> นี่แหละ แบบกินง่ายเลย <laughs> นี่ครับเกเร่งแล้วโอ้มีความสุขแล้วโน่ โอ้วางแผนจะปลูกโน่นปลูกนี่แล้วโอ้ ตามจริงต้องเสียค่าค่าออกแบบไว้ด้วยเนี่ย นะครับเออ เจ้าของไม่ออกแบบเลยครับให้ไมโครออกแบบให้ <laughs> โอ้ เริ่มเห็นภาพเนาะปลูกมันปลูกเข้าไปวะเนี่ยอ๋อพี่กิตแต่งตรงนั้นนิดนึงใช่ไหมพี่ ไอ้ฝั่งนั้นน่ะ
ฝั่งหัวมุมอ่ะ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่เห็นแล้ว ฝั่งนี้มันเป็นหัวใจสวยเลยนะ โอ้
แต่งมันน้อยเลย มันไม่กันนานกัน
ครับ
ฝั่งนู้นก็ไม่กันนานกัน
พื้นที่
ต้องมันพี่เปิดดินเอาก็ขุดคูไหม
อ่า
ก็มาแปะทีหลังก็ได้
โอ้เจ้าของยิ้มถูกใจเลยเลย น้ำมันก็แพงเอาแพงเอาสามสิบบาทอะ โอ้อยู่นี่มันสวยเลยพี่กิต
เดี๋ยวไปเข้ากลางไหม
เออ
ไปเข้ากลางดีไหมอารมณ์
นี่ต้องดูตอนนี้ โอ้ยเข้ากลางเลย นี่ได้ตรงหัวมุมเลย จะสวยเลยบัดเนี่ย โอ้ เนี่ยที่หัวมุมที่พี่กิตบอกแหละ
เอาละหมดเวลา
<laughs>
ไปดูหน้างานสองเพลงอ่ะ ค่อยเอาข้างหน้าเสมอ มันก็ต้องใช้ไปตามอย่างนี้
ครับ
ตามร่องตามนี้ เพราะว่าดินมันน้อย แต่ว่าตอนดินไปโน่นเสียเวลา ตอนไปตอนมาอยู่นะ
โอ้ มาอยู่แบบนี้พอเอาลงสุดเลยเสียวดีแท้เนี่ย แต่แถวนี้ขุดน้ำก็ยังไม่ออกนะครับพี่ ขนาดอยู่ใกล้น้ำใกล้ทะเลน้ำยังไม่ออกอยู่
แต่ตรงนั้นที่มันประสบออกดีนะ
อ๋อว่าผสมอะไร
อืม ใกล้นิดเดียวเอง ไปหาเท่าไหร่น้ำแบบ ลงไปสามเมตรน้ำไม่แห้งแล้ว มันตีนมันล้นอยู่หน่อย
ดูเหล็กมันเหมือนเหล็กแคทเลยเนาะเหล็กเมื่อกี้เนี่ย
ของแค่นั้น
ฮะ
ของแค่นั้น
เนี่ย
แค่
ผมว่ามันใช่เลยพี่กิต ไอ้แม้กระทั่งไอ้มุกกี้ไอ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 ้ตัวร้อยสามอ่ะนะ เหล็กเหมือนกันเลยคล้ายๆกันเลยอะ มันต่างจากยี่ห้ออื่นนะผมดูเนี่ยผมผมดูเหล็กเนี่ย
มันเอาไอ้ พวกเนี่ยพวกบูมพวกนั้นของแค่
ครับ
เป็นเหล็กของแค่
โอ้
พวกเครื่องกลเครื่องหัวสมองของไอ้ อักดี
อ่าอ่าอ่า เพราะทรงทรงทรงมันมันไอ้ทรงไอ้ตั้งแต่การบูมตั้งแต่บูมไปบูมไปอาร์มนะ มันมันเป็นเหมือนของแคทนะ นะ เออ เพราะว่าไอ้ก้านเนี่ยมันใหญ่เหมือนเหมือนของแคทนะ เออน่าใช่ครับพี่ แต่ว่าเหล็กเนี่ยผมดูมันเหมือนแคทเนี่ย
พบเลยเหรอ
<laughs> รอรอการตัดสินใจ
เฮ้ย อ๋อมันไม่ถึงหรือเปล่า
คุณเป็นร้องกันไหม
ฮะ
คุณเป็นร้องกันไหม
ลงน้ำจากนู้นมานี่
อะไรคุณเป็นร้องกันไหมรักคิดก่อนไหม
ตับเบอร์นะ
คุณร้องกันไหม
พุทธข้ามา แต่เราต้องบังต่อตรงนี้
อืม พูดกันมาเป็นจ้องกันเนาะ
หรือว่าถ้าเราพุทธลูกเล็กเป็นหมูบอกต้องน้ำจากนู้นข้าบอกเล็กไอ้นู้นตรงนี้ได้ไหมมันพังไหมไม่รู้
ได้ ไปแล้วก็ได้
ไม่ไม่ไม่ได้นะ
ว่าได้
แล้วแต่บ้าออกแบบไปเถอะ
ได้
เนี่ย พอมันยังเจ็ดเจ็ดเมตรเอมันยังห้าห้าเมตรครึ่งนี่
ได้
ผมอยากซื้อถั่วมันแล้วไม่มีตาโบก็ไม่มี
ก็จองเจ็ดที่เลย
<laughs>
รู้ไหม ลาก่อน
เรียบร้อยเอาเนี่ย ง่ายสำหรับตอนปลูกก็ยากฮะ ผมนึกว่าปลามันจะแข็งแรงรากมันจะใหญ่แบบเวลาล้มมันจะยากไปกิด เวลาล้มง่ายๆเลยเนอะ
มันกลายเป็นมะพร้าวอ่ะใกล้ๆกับมันเป็นรากฝอยไป
มะมะพร้าวก็รากล้มง่ายเหมือนกัน
แข็งกว่าปาล์ม
อ๋อแต่ปลาผมเห็นเหมือนไม่เหมือนแค่ตั้งเอาเอาแค่ตั้งไว้เฉยนะ มันเป็นรากฝอยนะไปกิดเนาะ รากรากฝอยเยอะเลยไม่มีรากรากแก้วอะ อืมเรียบร้อยครับ สังเวยแล้วดู ต้นหนึ่ง อ๋อสุดบูม โอ้ หมดเทอมนี้เป็นเลขแปดนาทีเลยบัดเนี่ย ไปเก็บไปทำร่มแกแล้วไม่แกไม่มีร่มดูแล้วบัดเนี่ย
ไม่เข้า ไม่เข้าโค้ง
ไอ้ขุดวงกลมเนี่ยไอ้ที่ว่าวงกลมเป็นหลุมแบบเนี้ย ไม่ต้องตีเส้นไม่ต้องตีอะไรพี่พี่กิตก็ขุดได้เลยใช่ไหม ว่าจะเอากี่เม็ดกี่เม็ดนะอ๋อ
อะไรก็ เออว่าได้กี่ร้องตั้งแต่เดียวไอ้ คอย คอยเปี้ยงเอาอยู่ปื้อคอยนั่นนะ ได้ไหม มาเลยเรากับกันแม่ก็
เอาใจเราไอ้หัวมุนหัวมุนเนี่ย
ไอ้นี่ก็ต้องคิด
<laughs> อ่ะ
ว่าไอ้นี่ต้องคิด
อ่ะ
ไอ้นู่นก็ต้องคิดนะอีแปลงก็ต้องคิด
ไอ้นั่นก็ต้องบอกให้พระนี่ไปดู <laughs> ออกแต่ของแท้ เอาแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เลขแปดมาเนี่ย
ผมมาทิปแล้ว
ฮะ
มาเพิ่มมาทิปเปอร์เซ็นต์แล้ว
เพิ่มมาอีกสิบเปอร์เซ็นต์
ไอ้
อ๋อ
ลุ่มเลย
เพิ่มมาอีกสิบเปอร์เซ็นต์จากที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะเสร็จ เพิ่มมาอีกสิบเป็นสามสิบเหลืออีกสามสิบเปอร์เซ็นต์บาทเนี่ยลดลงมาเหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขุดหลุมเพิ่มอีกเอา เอาคักหล่นมาเลย เอาคอยชมครับคอยติดตาม สวยหนุนหัวใจเราโน่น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 โอ้ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปครับผม